มี2,000นะ
เขาเรียกมันต่อเผือก
มันต่อเปลือก ก็มีครับ
นี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ผมว่ามันกินป่ามันหวานหวานมีรสหวานดีกันนะ
แต่มันต่อเผือกนี่เขาเอามานิยมเอามาย่างมาเชื่อม ไอ้มันอย่างเงี้ยนิยมเอามาเชื่อม
อืม
แกงบวช
อืม
วันนี้ยังไงก็เอาให้เสร็จต้องเอาให้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาเริ่มทางนี้
เริ่มข้างนี้มาถึงตรงนี้เอาพวกที่ดินยังไม่มีทิ้งอีกเลย
ไม่มีที่ทิ้งไม่รู้ทิ้งตรงไหนอ่ะ
เขาต้อง แหวกมาทางนี้อีกแต่มันที่ดินจะไม่มีที่ทิ้ง
นี่รู้จะกองเบอร์ฮึกสูงกว่าเสาไฟ
อืม
นึกว่าแค่รูปนี้จะจบ
มาเงี้ยมาไหนมาทั้งทีก็ให้มันได้ประโยชน์สูงสุด
ตาแรง
อืม
ฉันเป็นคนไม่ชอบทำอะไรแบบลวกๆทำแล้วต้องดีไม่ดีไม่ทำ ไม่ดีนอนอยู่ดีกว่านอนอยู่วัด
เจ๊ต้า
อืม
ไม่มีรถใส่
ไม่มีปัญหาหัวใจเลยนะ
ไว้ใจได้ไม่มีปัญหาไม่จุกจิก ไม่ทุจริต ตรงไปตรงมา
อืม
ไม่กินหัวคิว เพราะไม่รู้จะกินกับใคร เงินตัวเอง เนี่ยวันนี้มานี่เขา คนเขาถวายรถมาใหม่โทรไปถามมันบอกว่ามึงถวายกูไหม เขาบอกถวาย งั้นเดี๋ยวกูขายนะ จะเอาเงินไปซื้อน้ำมันเติมบอกงั้นก็ไม่ถวาย
เขาจุดประสงค์ให้มาวิ่ง
เขาให้ใช้
อ๋อไม่ใช่แล้ว
บอกว่าถ้าถวายมึงต้องโอนนะเดี๋ยวกูไปขาย รถคันเก่ามันแย่แล้วไง
อืม
รถคันเก่าก็ของเขาเขาก็เอาคืนไป